เข้าใจในมหายาน มหายานคืออะไร มหายานก็ศาสนาพุทธนะคะ แต่จะเน้นเรื่องของการบำเพ็ญเพื่อที่จะเป็นพระโพธิสัตว์ เป็นพระพุทธเจ้านะคะ สายมหายานเนี่ยท่านจะแบ่งว่าบุคคลที่สามารถจะเข้าถึงสายมหายานได้เนี่ย ต้อง มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ศรัทธาในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด แล้วก็บำเพ็ญตนเพื่อ เข้าถึงโพธิจิตก็คือ องค์พุทธะนะคะ ในที่นี้หลายคนนะคะที่ศึกษาก็จะงงว่าลาพุทธภูมิจะได้ไม่ต้องมาเกิด แต่มหายานหรือโพธิญาณเนี่ย เขาก็จะแบ่งเป็นระดับสาวกยาน ปัจเจกยาน และโพธิคยาน ผู้ที่ยังไม่แตะสาวกยานจะไม่สามารถเข้าใจมหายาน ส่วนมหายานนะคะ ระดับสาวกยานจะไม่เข้าใจปัจเจกยาน ปัจเจกยานก็จะไม่สามารถเข้าใจเรื่องของโพธิญาณ ฉะนั้นผู้ที่เป็นระดับสาวกยานเนี่ยครึ่งหนึ่งตอนที่พระพุทธเจ้าท่านเทศนะคะ เกี่ยวกับมหายาน ใน สัทธรรมปุณฑริกสูตรนะคะ ท่านบอกว่าบุคคลที่ น้อมฟังในเรื่องนี้ได้ให้อยู่ ส่วนใครที่ไม่สามารถที่จะรับฟังเรื่องนี้ได้ ให้ถอดตัวออกไปตอนนี้เลย เพราะถ้าเกิดเธอมีจิตคิดไม่ดีนิดเดียวนะ แล้วปรามาสพระพุทธเจ้าเธอ ปรามาสในมหายานใน สัทธรรมปุณฑริกสูตรนะ เธอจะตกนรกลงอเวจีเป็นอนันต์มากเลยนะคะ แล้วก็ท่านสาธยายซะน่ากลัวเลยนะ สรุปก็คือ บุคคลที่จะเข้าโพธิญาณหรือว่ามหายานต้องมีความศรัทธาในการเวียนว่ายตายเกิดของ โพธิสัตว์เพื่อที่จะบังเกิดเป็นพระพุทธเจ้า ไม่มีอคติในเรื่องที่ว่า ลาพุทธภูมิไม่ต้องการเป็นพระพุทธเจ้านะคะ ซึ่ง อันนี้ก็คือดวงจิตใดที่มีความเข้มข้นสะสมบารมีมากพอ ในที่นี้ก็คือดวงจิตของพระโพธิสัตว์ท่านเกิดมาเพื่อที่จะบำเพ็ญบุญเพื่อให้ได้ บุญในวิถีของท่าน แล้วในลัทธิมหายานมีมาก วัชรยานตันตะ สุขาวดี ท่านอมิตาภะหรือว่า พระไภสัชยคุรุ เจ้าแม่กวนอิม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พระโพธิสัตว์หรือการบำเพ็ญ ในวิถีของปณิธานของพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์นะคะ ซึ่งเราสามารถศึกษาได้ใน YouTube มีครูบาอาจารย์หลายท่านมาอธิบายบอกนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆ